สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับผม เอาเอ็ก ประชันกันหน่อยดิ กันไหนแรงกว่ากัน ฮะ ประชันกันหน่อยเร็ว ไป นี่ วันนี้เจอคู่แข่งแล้วครับ มาดูครับ ใครจะแรงกว่ากัน คูโบต้า M7040 เจอกับ Ford 3940ครับเอ้ยไม่ใช่4630โอ้ใหญ่พอๆกันเลยเว้ย เอามาดูกันเลยครับ โอ้ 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 ใจเย็นใจเย็นรถกระบะ โอ้ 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 ระวังระวังระวัง โอ้ โอ้โหฟอร์ดควันเยอะกว่าครับโอ้ยตายแล้ว ควันดำเลยฟอร์ด เอาหน้านิด เลยเลยเลย คันนี้มันรอบจะเร็วกว่าครับ รอบจัดกว่า รอบจัดกว่าเจ้าบ่อทองครับ โอ้ ฟรีล้อ ฟรีกระจุยเลยอ่ะ โอ้ ขนาดนี้ เอ๊ะทำไมไม่หักล้อเลยวะ เอาฮีมาแล้วครับ เลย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  โอ้โหรถไถแทบไม่ต้องดันเลยครับ เทหายเลยครับ แบบนี้สบายรถไถหน่อยครับ เอ๊ะ ไอตอนไปดันโรงเรียนทำไมไม่ไปช่วยดันเนี่ย แต่พอมาจีงานแบบเทดันเทดันสบายนี่โอ้โหรถไถสองคันเลย ตาย แล้ว นายโทรศัพท์ใหม่ กี่บาท ฮะ 6,000 โอ้ สบายเลยครับหกล้อไม่ต้องบืนเลย โทรศัพท์รุ่นไหนเหรอ ซัมซุงบ่ ฮะ Oppo ซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไม ฮะมีเบอร์ไหม มีเบอร์ยัง มีเบอร์โทรแล้ว เรามีโทรศัพท์ใช้แล้วครับ เรื่องน้ำหนักการดันในฟอร์ด จะดีกว่าครับ สังเกตดูแล้ว แต่คูโบต้าเหมือนโครงสร้างก็เหมือนนั้น เหมือนจะหนักอยู่นะแต่ว่าทำไมดันทำไมล้อฟรีจังเลยฟอร์ดดันล้อไม่ค่อยฟรีครับขนาดไม่มีเวทถ่วงอ่ะ ค่อนข้างจะ ลำบากกับรถสัญจรหน่อยนะครับ เพราะว่าเทข้างถนนครับดู มอเตอร์ไซค์สัญจรไปมาเลย โอ้อัดสีแล้วนี่
ตำรวจจับเลยซอนสี่อ่ะ
<laughs> โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เก็บดินครับเก็บดินออกจากถนนลาดยางครับ นี่ สุดจัด กันครับเดี๋ยวฝนตกมามันจะลื่นครับ โอ้ จวดครับจวดครับ คล่องตัวมากเลยครับ โอ้ไปตะไกลเลยวะเอก ไปจอดร่มหรือเปล่าวะนั่นนะ นี่ไปจอดร่มอีหลี โอ้ เลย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  อีก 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 โอ้ เราสาวเราสาวสาว สาวมาเรา เลยเลยเลย เราสาวเราสาว <laughs> เรา ถ้าเห็นสาวแล้วทำหน้ายังไง เห็นสาวทำหน้ายังไง
<laughs> ได้ไง
ฮะ เห็นสาวทำหน้าไงผิวปากฟิชฟิว เห็นสาวเซลเลยเด้ออย่างนี้เด้อเดี๋ยวพี่จะบอก ชื่อเหลาครับอย่างนี้นะชื่อเหลาครับโสดครับอย่างนี้ <laughs> เอ้ยตาหัวเราะอะไร ตา
ฮะ
หัวเราะอะไร
หัวเราะอะไรเนาะหัวเราะถ่ายคลิปหน่อย
ตาอยู่วัดนี่บ่ อยู่ในวัดบ่
ครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดแล้ว
ฮะ
70แล้ว
70แล้วอู้ได้เงิน700แล้วตัวนี้ ตาหัวเราะเลยครับเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องสาวครับ แสดงว่าตายังหูดีเนาะ
เออพูด
ฮะตา
ดีเนาะ
ตายังไม่หูยังไม่ตึงบ่
ยัง
ยังบ่ โอ้สุดยอดมากเลยอะ
ปกติอยู่
ปกติอยู่เนาะ
แต่กำลังเนี่ยปวด
โอ้ อายุ70แล้วไหม แกยังแข็งแรงอยู่เลยไหมดู นี่ ยอดเลย โอ้รถดำวิ่งเทสบายเลยวันนี้ไม่ต้องบืนเด้อ รีบมาเด้อรีบมา ย่อนตูดเทย่อนตูดเทเลยครับ สบายสบายเลยอ่ะ ไปนั่งรถข้างหน้านิดหน่อยดิ พอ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 โอ้ โอ้ เดี๋ยวก็ติดหรอก โอ้
ครับ
นะดูอะไร
ผมมานั่นเฉย
อู้อะไรนี่ อันนี้มันมาอย่างนี้เลยบ่
ๆมาซื้อมาใส่
มันคืออะไรนี่ ฮะ
ไอ้สวิตช์ไฟเฉย
อ๋อ มันใช้ได้ทุกอันไหม
ๆใช้ได้ทุกอันครับแต่ไม่ได้จอใช้ทุกอัน
ทำไมมันไม่มีไฟขึ้นเลย
ผมไม่ได้เปิด
โอ้ มันเปิดยังไงนี่ อย่างเงี้ยมันคือสวิตช์อะไรเปิดอะไร เปิดไฟวะ
อันนั้นไฟเฉย
อันนี้แบบของอะไรของเก่านอกหรือว่าอะไร หรือว่าของใหม่ไทย
ๆของใหม่น้องหมวย
ฮะ
ของใหม่น้องหมวย
น้องหมวยไหน
น้องหมวยจากจีน
อ๋อ ดูใน Lazada หรือเปล่าเนี่ย
เมนแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ ถ้าซื้อของไทย ช่องละ200 บาท
โอ้นี่รถดำเทสบายเลยเนาะ ย่อนตูดเทย่อนตูดเทเลยอะ
ใช่
ไม่ต้องบืนเลย
เงินบ่อนิดนึง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ